พบกับบิ่มเช่นเคยนะ กับญาณิศาบอนสีค่ะ บอนสีอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะสำหรับวันนี้บิ่มจะพาทุกคนมาชมบอนสีในราคา ห้าสิบ บาท ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะมาชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูต้นแรก ดูอะไรกันดี ต้นแรกนะคะ เอาเอาติดด่างแล้วกันนะคะ ต้นนี้คือกระบี่นายร้อยนะ รอบที่แล้วใครที่เอฟแล้วไม่ทันนะคะ เพราะว่าอันนี้คือโตใหม่แล้วนะคะ กระบี่นายร้อยป้ายด่างอย่างนี้เลย เห็นไหมคะ แล้วก็มีรากทะลุกระถางแล้วด้วย เห็นไหมคะ รากเดินทะลุกระถางแล้วสามารถเปลี่ยนกระถางได้เลยนะ อันนี้คือกระบี่นายร้อยนะคะ ต้นแรกของเรา ต้นที่สองนะคะ คือสุนทรภู่ค่ะ สุนทรภู่บิ่มเคยลงคลิป เป็นคลิปสั้นให้ดูอยู่นะ ต้นแม่สุนทรภู่เนี่ยค่ะ เป็นไม้ใบแข็งเนาะ กัดสีชมพูลายคล้ายๆกับพวกเอ่อบันดาลทรัพย์นะคะ นี่ ต้นทรงสูงนะ ไม่ใช่ทรงเตี้ยนะคะ ไม้สุนทรภู่นี้ แล้วก็ใครที่ยังไม่มีชายชนนะ นี่คือชายชนที่สวนของเรานะคะ ป้ายแดงๆแบบนี้เลย ต้นละห้าสิบบาทนะ เนี่ยค่ะ แดงแป๊ดเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ต้นถัดไป อันนี้คือ พระโมคคัลลานะ นะคะ นี่กัดสีแล้วนะ ราก รากก็ทะลุกระถางแล้วด้วยนะคะ พระโมคคัลลานะห้าสิบบาทเลยนะ อันนี้ห้าสิบบาท มีให้เลือกนะคะว่าจะเอาแบบว่าส่งฟรีหรือว่า ขอเป็นต้นแถมเนาะ โทรมาคุยกันได้ วัวจะเสียงดังนิดนึงนะคะ <laughs> วัวเพิ่งตอน อันนี้ถ่ายตอนเย็นเนาะ อันนี้คือมิ่งมเหสีนะคะ เริ่มกัดสีแล้ว มีหูใต้ใบด้วยนะ ต้นนี้มิ่งมเหสีนะคะ อันนี้ยังไม่มีนะ เพราะว่าเขายังเด็กอยู่ เดี๋ยวบิ่มท้ายคลิปบิ่มจะพาไปดูมิ่งมเหสีที่มี ที่มี มี เอ่อ หูใต้ใบ ต้นนี้ให้หน่อแล้วนะ เห็นไหม อันนี้ซื้อไปได้สองต้นเลยนะคะ มิ่งมเหสีต้นนี้ สวยค่ะ มีหลายหน้าด้วยนะ แบบไม่ใช่แบบว่า บางต้นก็กัด เริ่มกัดเยอะ กัดเนี่ยค่ะ นี่ต้นหนึ่ง นี่กัดลายๆแบบนี้ก่อน แล้วค่อยๆกัดลึกแบบนี้นะ กว่าเขาจะจับ จับอันนี้ได้เราต้องนิ่งนะคะ เห็นไหม มิ่งมเหสี ไม้ห้าสิบบาทเลยนะ รอบนี้ เดี๋ยวไปดู ทางนี้มีอะไรนะคะ อันนี้คือณเมืองนนท์นะ ณเมืองนนท์ห้าสิบบาทเลย ค่ะ ไม้ประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหม อืม เดี๋ยวให้ดูหลายๆต้นนะคะ นี่ก็ณเมืองนนท์นะ มีด่างนะคะ นี่เห็นไหม เพราะว่า แม่เขามีเชื้อด่างนะคะ แม่เขาด่าง เขามีด่างนี้ตอนโตด่างแน่นอน เดี๋ยวให้เขาขยับรถก่อนนะคะ <laughs> บ้านติดถนนนะ เสียงดังมาก จะถ่ายคลิปแต่ละทีนี่ต้องดูสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะ <laughs> อันนี้คือต้นนี้คือทุ่งนเรศวรนะ ของแท้แน่นอนนะคะ คือเป็นไม้ก้านดำ กระดูกก็ดำนะคะ กัดเม็ดขาว เป็นใบไทยนะคะ เดี๋ยวพาไปดู บิ่มจำได้ว่าบิ่มลงคลิป คลิปเป็นคลิปช็อตนะคะ น่าจะเป็นช็อตที่ว่าคลิปสั้นอะเพราะว่าต้นแม่เขาบิ่มว่าสวยอยู่นะคะ อ๋อ มันเป็นบอนหน้าดุนะคะ ออกสีดำเข้ม <coughs> โอ้ย ต้นใหญ่ๆที่เห็นนี่คือนายทองเหม็นนะคะ จะแม่ค้าจะเอาไปเปลี่ยนกระถางห้าเอ้ยกระถางหกสักทีไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะ จนมันใหญ่โตมโหฬารเขากำลังเริ่มกัดสีนี่เห็นไหม นายทองเหม็น รากค่ะ ถามว่ารอดไหมโหรากขนาดนี้ ต่อให้ทิ้งใบนะคะ บางครั้งการส่งบอนนะบิ่มจะบอกว่า คือเวลาเราส่งไปบอนใบล่างเขาก็จะมีเหี่ยวบ้าง เพราะว่าเขาจากที่เขาอยู่ในน้ำแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาเขาออกจากน้ำแล้วแพ็คส่งไป มันก็ต้องมีการทิ้งใบบ้างนะคะ หรือว่า มีการเหี่ยวไปบ้าง ใบเหลืองบ้างนะคะ อยู่กับสภาพอากาศตอนที่เราส่งไป ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็จะมีเป็นของไปรษณีย์นะคะ กับแฟลชเนาะที่บิ่มส่งอยู่ ถ้าลูกค้าท่านไหนสะดวกแฟลชก็แจ้งกับบิ่มว่าเป็นแฟลชท่านไหนสะดวกเป็นไปรษณีย์ก็แจ้งกับไปรษณีย์นะคะ มีเอ่อปลายทางนะคะ ที่สวนทำปลายทางไว้ด้วย แต่บิ่มขอคนที่รับจริงเนาะใครที่จะอยากได้ต้นไม้ไปเลี้ยง อันนี้คือหนุมานคลุกฝุ่นนะคะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ค่ะ หนุมานคลุกฝุ่น นี่รากก็ทะลุกระถางแล้ว ต้นใหญ่มากนะ เดี๋ยวพาไปดูอีกนะคะ ทุ่งนเรศวรมีกำลังเริ่มโตแค่ ไม่กี่ต้นนะคะ ทุ่งนเรศวรเนาะมันเพิ่งปลูกไปเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ใช่ทุ่งนเรศวรนะ ใครที่สั่งบวรรัตนโกสินทร์กระบิ่มไว้คือไม้ยังแค่ เออ นี่ค่ะ ไม้ยังแค่นี้อยู่เลยบิ่มให้ดูเนี่ยค่ะ อันนี้คือบวรรัตนโกสินทร์นะ ลูกค้าที่สั่งไว้ คือถ้าลูกค้ามีตู้อบ ถ้าอยากได้ไซส์นี้ไปบิ่มก็ส่งให้เนาะ กำลังเริ่มโตค่ะ สองใบอยู่เลยที่ว่า ก็อยากให้แต่ว่า เนี่ยค่ะ ก็ไม้อยู่ประมาณไซส์นี้ บวรรัตนโกสินทร์ที่มันเป็นบอนใบยาวมากนะคะ เป็นบอนเก่า ตับเฉลิมกรุงเนาะ ส่วนต้นนี้เป็นกุมภกันนะคะ นี่ กุมภกันต้นนี้ บิ่มไม่ได้เช็ดกล้องนะนี่กล้องมัว อันนี้ได้สองต้นนะคะ ในหนึ่งกระถาง กุมภกัน แล้วเท้าพันตาที่ลงในคลิปให้ดูเมื่อวานตอนคลิปว่าฝนตกนะคะ ไม่รู้จะถ่ายได้ไหม อันนี้คือเท้าพันตานะคะนี่ ใบใหญ่สูงๆแบบนี้เลย เท้าพันตา แต่พญาพันวังนี่ไม่มีนะ <laughs> ลูกค้า พญาพันวังนี่ไม่มี เพราะว่ายังไม่ได้ผ่าเลย แล้วนิลเสน นิลเสน ก็ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ เวลาเขากัดสีน่ะสวยมาก นี่ค่ะราก เห็นไหม คือต้นมันบอนมันแข็งแรงมันต้องเปลี่ยนกระถางแล้วอะค่ะ บางทีถ้าบอนมาอยู่ในตู้ที่มันสูงเหมือนกันหมดมันก็จะยืดนะคะ ต้นมันจะโตมาก มาดูตู้นี้กันนะคะ ตู้นี้กันว่ามีอะไรนะคะ อ้าว ตู้นี้มีนางฟ้าด้วยนะคะ มีนางฟ้าและมีเจ้าหญิงนะคะ อันนี้คือนางฟ้านะ บางต้นผ่ามาจากทรัพย์เจริญ บางต้นผ่ามาจากพรหมพิมานนะคะ หรือว่าบางต้นผ่ามาจากรัศมีเงิน แล้วเขาไม่ป้ายนะคะ เขาก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลย คือนางฟ้าอย่างนี้นะคะ แบบนี้เลย นี่ต้นนี้เจ้าหญิงนะ ใครที่ยังไม่ได้นี่ค่ะ เจ้าหญิงได้สองต้นในหนึ่งกระถางเลยนี่ ปลูกไม้ตั้งแต่เล็กคือ ไม้มีสองต้นเลยนะ ต้นนี้เห็นไหมคะ สองต้นเลย แล้วก็นี่กุมภกัน คุณดูคุณขาดู ได้สองต้นนะ บิ่มว่าคุ้มมาก อะไรราคาห้าสิบบาทเนี่ยค่ะ ลายแบบนี้มาแล้ว ลายแบบนี้เลยนะ ยักษ์กุมภกันมีหูใต้ใบนะคะ ใบยาว มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ ห้าสิบบาท ซื้อไปเปลี่ยนกระถางเอานะ แป๊บเดียวก็จะโตนะคะ ต้นนี้ยังเล็กหน่อยแต่ว่าป้ายสวยเดี๋ยวให้ดูนะคะ ต้นนี้คือพรหมพิมานนะคะ ป้าย ป้ายจัดเลย เห็นไหมคะ พรหมพิมาน ป้ายสีเขียวและสีแดงในในต้นเดียวนะ ถ้ารัศมีเงินคือป้ายเขียวอย่างเดียวเนาะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ใครที่ชอบบอน เป็นเม็ดเม็ดกระดูกดำๆใบเงาๆ ต้องเป็นพรพระร่วงนะคะ ตัวนี้ พรพระร่วงใบเงาแบบนี้เลย กระดูกดำนะ เป็นไม้พุ่มเตี้ยด้วยค่ะ ไม่ค่อยสูงนะ พรพระร่วง เห็นไหมมีหลายใบมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้เจ็ดใบแล้วนะ ต้นเนี้ย ค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ มีราก ใต้กระถางแล้วด้วย เจ็ดใบ สวยๆเลย มาดูต้นนี้ด่างสวยด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าชื่ออะไร อันนี้น่าจะเป็นเสน่ห์ดารานะคะ ต้นนี้น่าจะได้แผลงด้วยนะ ใบทำไมแปลกๆนะคะ เห็นไหม ใบเหมือนพัดเลย เพราะว่าต้นเนี้ยที่จริงหน้ามันต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้ดู อันนี้เสน่ห์ดารา ทำไมใบแผลงเนาะ แต่ก็สวยดีนะคะ นี่ค่ะที่จริงต้องเป็นแบบนี้ เสน่ห์ดาราเนาะ แล้วมันด่างด้วยนะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ เสน่ห์ดาราด่างด้วย เสน่ห์ดารา มีไม่มากนะคะ เสน่ห์ดารา เพราะว่า ไม้ยังไม่โต บางต้นมันผ่าแล้วมันเผือกไปเลย <laughs> คือเผือกนี้คือขาวไปหมดเลยนะคะ เนี่ย ไม่รู้เป็นคนที่ชอบแดงๆ <laughs> มีใครเป็นเหมือนบิ่มไหม เห็นแดงๆไม่ได้ อันนี้คือนิลเสนนะ เนี่ยค่ะ นิลเสนคือกัดแดงแบบนี้เลยนะ กัดจากเขียวแล้วค่ะ แล้วก็ใบใหม่นี่เปิดใบมานี่คือแดงแป๊ดเลย แล้วใบเขาก็จะหยิกๆด้วยนะ ใครที่ชอบไม้เก่ามาหาเราได้นะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นพระโมกค่ะ นี่ พระโมคคัลลานะ ไม้กาบนะ ออกกัดก็เป็นกระดูกสีส้ม นะคะ ต้นนี้กัดชัดหน่อยเดี๋ยวให้ดูนะ โอ้ย มีหญ้าด้วย นี่ กัดชัดๆแบบนี้เลย ปีว่าเขาก็สวยไปอีกแบบนึงค่ะ เขามีใบกาบเห็นไหมใบสองชั้นแบบนี้ อันนี้มันเป็นหญ้านะ บิ่มยังไม่ได้ถอนออกเนาะ อันนี้คือ อ่า พระโมคคัลลานะนะคะ ฝั่งนี้มีอะไร มีอัมพรนะคะ นี่อัมพร สวยๆ บีบว่าอัมพรสวยนะ นี่ค่ะ นี่อัมพรสวยแบบนี้เลยนะคะ
The Bluetooth device is ready to pair.
ดูสี เห็นไหมคะ อันนี้ อันนี้ อ่า ในร่มจะเห็นสี นี่ค่ะ ต้นลำต้น ใหญ่มากเลย ใหญ่แล้ว มันเป็นบอนใบกลมใหญ่มากเลยนะ อัมพร ส่วนต้นนี้เป็นจอมทัพนะคะนี่
The Bluetooth device is ready to pair.
จอมทัพใบเงา มีหญ้าแถมมาด้วยหนึ่งต้นนะคะ ใบเงา นี่ต้นสูงแข็งแรงแล้วนะคะ จอมทัพ ต้นนี้นะคะ บันดาลทรัพย์นะคะนี่ นี่กระดูกแบบนี้เลย
Bluetooth device is ready to pair.
นี่ค่ะบันดาลทรัพย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าใบแล้วนะค่ะ ต้นลำต้นสูงหน่อยนะคะ บันดาลทรัพย์
The Bluetooth device is ready to pair.
แต่ถ้าปลูก นอกตู้ก็อาจจะไม่สูงมากเนาะ นี่นะเมืองนนท์มีหลายต้นอยู่นะนี่น่าจะเป็นไม้แยกหน่อนะคะนี่ เนี่ยค่ะ เห็นความด่างไหมคะ น้ำเมืองนนท์ห้าสิบบาทนะ ได้ด่างไปเลย สวยๆนพเก้ารอบนี้สวยมากเลยนะคะ ลูกลูกค้าค่ะ ดูให้ดูหน้านะ อันนี้ใบเดียวเนาะยังใบเดียวอยู่แต่หน้านี่คือเหลืองมาเลยนะคะ ป้ายเหลือง ป้ายเหลืองสวยๆมาเลย นพเก้านะคะ ใครที่ยังไม่ได้กับบิ่มรอบที่แล้ว เท้าหิรัญพนาศูนย์นะ เป็นไม้เขียวป้ายแดงนะคะ นี่ค่ะ ป้ายแดงแบบนี้เลย เท้าหิรัญพนาศูนย์ไม้เก่านะคะ หัวจำได้ว่าซื้อหัวตัวนี้มาสี่หมื่นห้านะคะ ตอนนั้นซื้อตอนแพงเลย อันนี้ชายชนนะ ชายชนที่สวนป้าเออชายชนที่สู่สวนนะคะ ป้ายแดงๆแบบนี้เลย นี่ บางครั้งป้ายเยอะมันก็โตช้านะ เพราะว่ามันแดงมาก เห็นหลอดใหม่ไหม หลอดใหม่เขาก็แดงนะคะ นี่ ท่านชาย ท่านชาย มาดูไม้ที่คู่กับท่านชายนะคะ ก็คือรัตนสินนะ นี่ค่ะ รัตนสินก็ถามว่าป้ายโหดไม่ต่างกันเลย เห็นไหมเอ่ย เห็นความป้ายไหม คือคุณขามันแบบมันแดงแจ๋เลยค่ะ เนี่ย เห็นไหม แดงมาล่ำมาเหลือค่ะว่าค่ะ แดงคักแดงแน่ได้อค่ะค่ะว่าจังสันสวยนะคะ รัตนสินน่ะ เป็นไม้สวยอสงไขยเราก็มีนะห้าสิบบาทเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นไซส์เล็ก นี่อะค่ะ ป้ายสวยๆเลย อสงไขยการเวลานะคะห้าสิบบาทนะ นี่นพเก้าก็จะมีหน้าชมพูด้วยเมื่อกี้ดูหน้าเหลือง อันนี้หน้าชมพูนะ เออชัดไหมเอ่ยทำไมกล้องไม่จับเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่แบบนี้เลย นี่คือนพเก้านะ นพเก้าเป็นไม้ด่างชมพู ด่างขาวด่างเหลืองในหนึ่งต้นนะคะ ถ้าแม่ถ้าแม่ต้นไหนด่างชมพูผ่าแล้วก็จะได้ด่างชมพูเยอะ ถ้าต้นไหนด่างเหลืองแม่เขาอะค่ะ ผ่าเราก็จะได้ด่างเหลืองเยอะ ไม้มันมีหลายรุ่นนะคะนี่ เดี๋ยวไปดูตู้อื่นด้วย อันนี้เป็นกุมภกันนะคะ แล้วก็มีโอ้ยนี่ให้ดูต้นนี้ก็ใหญ่โตมโหฬารแข็งแรงมาก อันนี้คือกำแพงแสนนะคะ นี่ มันเป็นไม้ป้ายชมพูนะ ที่จริงมันต้องเป็นสีเขียวแต่มันป้ายชมพู ต้นใหญ่ๆเบิ่มเทิมเลย สวยๆเลย อันนี้เปิดตู้ไว้เมื่อกี้ เริ่มจะแอน อันนี้รณพักนะคะนี่ ยักษ์ รณพักเนาะ นี่อะค่ะ เท้าจันทชนก็เยอะนะ แต่มันเพิ่งสองใบ แต่ว่าป้ายสวยๆเลยเห็นไหมคะ เห็นจันทชนไหมเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละ เท้าจันทชนเนาะ ด้านนู้นใช่หมดเลยนู่นนะคะ เท้าจันทชน ส่วนนางรากสดมันก็ประมาณนี้นะคะ ไม้มัน โอ้ยแม่ค้าเกือบจะขยือมาถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะนางรากสดนะ ฮาร์ปค่ะ ฮาร์ปครึ่งใบเลยจ้ะคุณขา เห็นไหมป้ายแดงๆเลย แม่ค้าผ่าชิ้นใหญ่มากนะ นางรากสด เพราะว่ากลัวมัน กลัวมันไม่ป้ายให้นะคะ กลัวมันกินสีหมดเลย อันนี้ เทลาปตีนะคะ ด่างสวยๆเลยเห็นไหม เทลาปาตีนะคะ ใครที่ยังไม่มีนะ สวยนะ ไม้เทลาปตีน่ะ เป็นไม้ด่าง มาดูตู้ถัดไปกันนะคะ แม่ค้าก็จะเริ่มหอบแล้วนะคะ ตอนนี้ ไม่ได้ถ่ายนาน เสียงมาทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนกเสียงรถ <laughs> อันนี้คือม้าเฉียวนะคะ ต้นเนี้ย เป็นไม้กัดแดงนะ สวยและเป็นไม้ใบแข็งด้วย ใบลักษณะเป็นเหมือนใบโพนะคะ ม้าเฉียวเนี่ยค่ะ โอ้ยุงกัดไหมคะ คุณขา มาดูต้นถัดไปต้นนี้ เห็นด่างแบบนี้คืออะไรให้ทายนะคะ พรเจ้าสัวนะคะ หน้าสวยนะต้นนี้ แม่เขาสวยมาก อันนี้ด่างสวยๆเลย เห็นไหมคะ พรเจ้าสัว ชัดๆไหม เห็นไหมคะ ความด่างด่างกระจายนะคะ สวยมาก อันนี้คือ มณี เออไม่ใช่ค่ะ มงคลปฐมนะคะ ต้นนี้ เนี่ยค่ะ ด่างแบบนี้เลยนะ มงคลปฐมนะคะ เห็นไหม มงคลประถม แล้วก็มีรวยล้นฟ้านะคะ นี่ต้นนี้ ฟอร์มสวยๆเลย รวยล้นฟ้านะ ค่ะรวยล้นฟ้า อันนี้เป็นใบไผ่นะคะ ลูกไม้ใบไผ่ ใบไผ่ไม่หอก เลี้ยงกลัวสีใหญ่เด้อจ้า กว่าจะโตนี่คือใช้เวลามากจริงๆนะคะสำหรับใบไผ่ใบหอกนะคะ เดี๋ยวมาดูโอ้โอ มีอะไรนะคะทางนี้ อันนี้ไกรทองประเสริฐนะคะ นี่ ไกรทอง โอ้ยุงกัด อันนี้คือไกรทองประเสริฐนะคะ นี่ นี่ค่ะ ไกรทองประเสริฐนะคะ พรหมพิมานนะเนี่ยให้ดู ป้ายเยอะมากนะคะ ต้นนี้พรหมพิมานห้าสิบบาทเอง ซื้อไปตั้งฟอร์มสวยๆเลย เพราะว่าเขากัดสีเยอะมากนะคะ เดี๋ยวไปดูทางโน้นกันนะคะ อันนี้ไม้นอกตู้นะ อ๋อ ตู้นี้มีอะไรนะคะ มาดูกัน มาดูกันเลยนะคะ อันนี้โอ้ย คุณมาค่ะ คุณบิ่มจะให้มาดูนางไหมที่บ้าน คือ แบบว่านางไหมแบบ แดงเป๊ะเลยนะคะ นี่ เดี๋ยว มีใครโทรเข้ามา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ